กับเขา
กราบสวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
แต่คนบ่อยากกินหัวหมูดอกคนมาก็เริ่มขี้ลายคนว่า
วันนี้เป็นวันที่เศร้าที่สุดเลยนะคะ
เพิ่น
พวกเขา
กินน้ำ
รื่นเริงวันปีใหม่นะคะ
แนวคนขาวก็กินยังสั่นคน
แต่แม่ควานน้องจิเหลินนะคะ
กินข้าวดง
เศร้าสุดๆเลยนะคะพ่อควานได้จากไป
มันคือกันตัว แต่ซ้ำแต่คนสิกินได้เนาะ
อย่างสงบแล้วนะคะ
กินข้าวดง
ท่านจากไปตั้งแต่วันที่
พักก็อันมีพักต้มก็ซ้ำสิย่อซ้ำสิกินได้
31 นะคะ
มื้อเช้ากิน
พ่อควานน้องจิเหลินนะคะ พ่อบานอยู่ทองนะคะ นายนานอยู่ทองค่ะ
บาง ไอ้แกก็ไปสายไปสามอยู่เขากลับมากูกินข้าวทันแล้วเลย
จาก ครอบครัวไป
โอ้ยบ่ได้เริ่มเด้อกินข้าว
อย่างไม่มีวันกลับแล้วนะคะ
เฮากินจนว่าเฮาไปนอนถ่า
เสียใจมากๆเลยนะคะ
เมียนผ้าเขา
ไม่อยากให้มีวันนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ
บ่ทันได้กินคืนคือกัน
เขาเมียนดอกข้าวเขา
ไม่อยากให้มีวันนี้เกิดขึ้นอีกเลยนะคะ
เมื่อคืนเขาไปแต่นี่ล่ะเนาะ 2 3เกือบ3ทุ่มแล้ว
ไม่รู้ว่า
ไปนั่งกิน
อนาคตข้างหน้า
เฮาว่าแล้วล่ะว่าเบิ่งทางหน้าต่างยังแต่นั่งกินอยู่แหม
ครอบครัวจิเหลินนะคะจะอยู่ยังไงคะ
ว้ายกินข้าวนี่เฮาว่าอีหลีไปจนเขานอนแล้วเจ้าของยังกินข้าวบ่ทันแล้ว
ไม่รู้ว่าจะอยู่กันยังไงกับ
สงสาร
เสาหลักแล้วนะคะ
เออบ่ปากเอาง่วงไว้นำโต๊ะ
วันพรุ่งนี้นะคะจะเป็น
มื้อคืนนี้แนวกินเอาไปแกงอันนั้น
วันฌาปนกิจ
เหลือกับลาบเนาะ
ศพของพ่อนานอยู่ทองนะคะ
เขาก็บ่เอาไปหลายใด
พ่อควานน้องจิเหลินค่ะ
เออเขาก็บ่เอาไปหลายว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิกินอยู่พี่ดอกเพิ่นว่า เฮาก็ไปกินแต่กับหลานกับอาม่ากับอีนางน้อย กับอาลือ
เสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ
ลาบกับหยังเด็กน้อยยังกินว่า
ขอให้คุณพ่อนานอยู่ทองนะคะไปอยู่ภพ
เอ๊ะก็ไปนั่งกินคือเก่าก็กินเองคนเด็กน้อยกินเหลือนั่นล่ะว่า
ภูมิที่ดีนะคะ ไปสู่สุคติค่ะ
เพิ่นกิน
ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะ
ห้อยลูกห้อยหลานเพิ่นบ่ บ่ขี้เดียดดอก จังน้อยกินบ่หมดจัง